นั่นก็เป็นเรื่องราวของพระเจ้าจักรพรรดิตอนที่8จากข้อมูลของพระอรรถกถาจารย์นะจ๊ะ แต่ถ้าอรรถกโถจารย์นี่อีกแบบหนึ่ง เวลาเดินทางนี่ไม่ได้ตามหลังจักร แต่อยู่บนจักรแก้วเลย จะให้โตแค่ไหนมันก็แล้วแต่นะ มันก็เหมาะสำหรับ จำนวนประชากร ก็ไปอย่างสบายๆนั่งผมไม่ปลิวกันเลยแหละอยู่มันนั้นสบาย เหมือนอยู่ในห้องแอร์สบายๆไป แล่นไปไม่มีเสียงเนี่ยเฟี้ยวเฟี้ยวไม่มี ชู่เลย เป็นแล่นผ่าตัดอากาศไปนี่ก็จะมันเหมือนเสียงดนตรีประโคม ไพเราะมาก ยุคนี้เรานึกไม่ออกจริงๆเลยว่า พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย ในยุคนั้นเนี่ย มนุษย์ไม่ต้องทำมาหากินนึกไม่ออก แล้วก็ไปทางไหนก็มอบ อำนาจให้หมดทรัพย์ให้หมด แต่ท่านก็มอบคืน คล้ายๆเป็นบริวารเป็นประเทศราช อยู่ในโอวาท ของพระเจ้าจักรพรรดิ แล้วก็ไปต้องทำมาหากิน แต่ก็ต้องไปประทานโอวาทพระบรมราโชวาทให้กับ พระสกนิกรทั่วโลก ทุกๆทวีปทั้ง4ทวีป ที่จะต้องไปประทานโอวาทซ้ำๆบ่อยๆเพราะยังไม่หมดกิเลสนะ ยุคนั้นนะ แต่ว่ากิเลสมันเจือจางลงไปเป็นยุคของผู้มีบุญ ที่สั่งสมบุญกันมาอย่างดีแล้วมาเกิดในยุคนั้น ต่างแต่ว่าบุญน้อยกว่าพระเจ้าจักรพรรดิจึงอยู่ใต้ความปกครองของพระเจ้าจักรพรรดิ เพราะฉะนั้นบุญของพระเจ้าจักรพรรดินี่ กับบุญทุกๆคนที่จะมาเกิดร่วมกันในยุคนั้น จึงบันดาลให้ มีผลหมากรากไม้อะไรต่างๆไม่มีการทำธุรกิจเลย ธนาคารอะไรแบงก์เบิ้งแล้วไม่มีหรอก ไม่มีเพราะทุกอย่างมันบริบูรณ์หมด ทุกคนจะมีความรู้สึกว่าอิ่มพอ สบายมีความสุข แล้วก็ เจอกัน ที่กลางถนนหรือท่าน้ำหรือที่ไหน ก็จะถามว่า ยังปฏิบัติตามคำสอนของ ตามพระบรมราโชวาทของพระเจ้าจักรพรรดิอยู่หรือเปล่า ศีล5ข้อยังบริบูรณ์ไหม อะไรอย่างนี้ อ๋อยังบริบูรณ์อยู่ ก็จะชื่นใจอนุโมทนาสาธุการบอก โอ้ดีแล้วประพฤติดีปฏิบัติชอบแล้วขออนุโมทนาด้วยเลย ศีลข้อที่1 2 3 4 5อะไรต่างๆก็บริบูรณ์หมด ยุคนั้นไม่มีน้ำเมา ไม่มีเมาเมาเมาเหมือนในยุคนี้เลย เพราะฉะนั้นในยุคนั้นจะมีความสุขมากแต่เรานึกไม่ออกหรอกเพราะเรามาอยู่ในยุคบุญน้อยซะแล้ว เหมือน มหาทุกตะหรือยาจกเข็ญใหญ่ นึกถึงความสะดวกสบายของเศรษฐีไม่ออก เหมือนเศรษฐี ก็นึกไม่ออกว่ายาจก ไม่มีกินได้อย่างไร ถ้าไปถามท่านเศรษฐีเนี่ย ความอดที่เป็นทุกข์อย่างยิ่ง จะไปขอเงินบริจาคไงเรี่ยอะไร ก็คิดอย่างดีหรือเราจะต้องไปพูดให้ท่านเห็นใจทีเดียว ท่านเศรษฐีความอดที่เป็นทุกข์อย่างยิ่งทีเดียวเนี่ยทุกคนก็อดอดอยากทีเดียวเนี่ย มันกลุ้มมากทีเดียว เพราะฉะนั้นขอให้ท่านช่วยบริจาคหน่อย เศรษฐีก็พยายามนึกภาพตามอด อดสะกดยังไงนะ บอกไม่เคยได้ยิน แล้วมันมีลักษณะยังไงที่เรียกว่าอดเอาอดก็แปลต้องไปนั่งอธิบายเศรษฐีฟังอดก็แปลว่าไม่มีอาหารจะกินไง อาหารก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอย่างอยู่บนโต๊ะอย่างที่ท่านเศรษฐีนี่มีไม่มี เราไม่เคยเห็นน่ะมาเห็นมันมีทุกที ไหนท่านลองพรรณนาให้ยิ่งกว่านี้สิ ลองอุปมาให้ยิ่งกว่านี้สิให้เราเข้าใจคำว่าอดนั้นมันเป็นยังไงหรือมันทุกข์ยังไงคนยากจนเนี่ยมันทุกข์ยังไงเนี่ย แล้วก็นั่งคิดกัลยาณมิตรเนี่ยก็นั่งคิด เอ๊ะเศรษฐีไม่รู้จักคำว่าอด เพราะนั้นใจก็ไม่เปิด จะชวนบริจาคเพื่อเห็นความอดของคนยากจนไม่เข้าใจ ก็ไปนั่งนิ่งๆนุ่มๆแล้วก็คิดออก พอออกจากความคิดทำจิตให้สงบก็พบคำตอบ เหมือนท่านเศรษฐีปวดฟันไงล่ะ อ๋อทุกขนาดนั้นใช่เหรออ๋อปวดฟันเหรองั้นเอาเงินไปเลย เพราะเศรษฐีปวดฟันเป็นเหมือน แต่อดนี่ไม่รู้จัก เราอยู่ในยุคของมหาทุกตะ เราจะนึกภาพของสมัยพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลก ว่าไม่มีการทำมาหากินอยู่ได้ด้วยบุญของพระเจ้าจักรพรรดินึกไม่ออก เหมือนบริวารในวิมานต่างๆของเจ้าของวิมานเห็นไหม ต้องทำมาหากินเลย อยู่ได้ด้วย บุญของเจ้าของวิมานนั่นอยู่ได้ด้วยบุญของพระเจ้าจักรพรรดิ แต่ว่าขยายวิมานใหญ่เท่ากับโลกทั้ง4ใบ อย่างนี้ไงล่ะจ๊ะ ถ้าเราไปคุยในยุคนั้นว่ายุคต่อไปคนจะอดอดอยากจะต้องทำมาหากินนะแข่งแย่งแข่งขันกันอะไรสารพัดทีเดียว แล้วคนนี่ จะพักผ่อนน้อยทีเดียวทำมาหากินขนาดไหนแม้มี overtime ยังไม่ค่อยจะพอกินเลย นึกไม่ออกเหมือนกันเลยนี่เป็นเรื่องที่ เราจะต้องศึกษาแต่การเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย เป็นได้ด้วยวิธีเดียวจะปราบดาภิเษกยึดอำนาจเป็นพระเจ้าจักรพรรดิไม่ได้ จะมีรถถงรถถังหรืออะไรต่างๆไม่ได้นั่นแหละ จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้โดยวิธีที่ง่ายที่สุด คือทำบุญ ทำบุญอย่างเดียวแหละ จึงจะมีบุญ แล้วก็ต้องทำมากๆต้องทำทีๆไม่ใช่ทำเป็นทีๆบางทีบางที่ไม่ได้ต้องทุกทีทุกที่ บ่อยๆบุญก็จะเยอะขึ้น บุญนี่แหละจะจัดสรรจัดเลย ยุคนี้ยุคองค์นี้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิอีกยุคองค์นี้เป็นนี่สลับกันไปกันมาอย่างนี้ นี่แหละจ้ะ ยุคหนึ่งก็มีเพียงหนึ่งเท่านั้นแหละพอหมดยุคนั้นถึงจะ มารองรับกัน จะมีหรือไม่มีก็ตามกำลังบุญเลย ดวงบุญต้องโตกว่าทุกๆคนใน ทวีปทั้งสี่ ก็แปลว่าเมื่อคำนวณบุญดูดวงบุญของทุกๆคนในทวีปทั้งสี่ จมพูทวีปอุตรกุรุทวีปปุพพวิเทหะอัปปรโคยานทวีปแล้ว ดวงบุญใน ของ ผู้จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิจะโตกว่าใครๆทั้งหมด เหมือนเศรษฐี ของประเทศเนี่ย ใครรวยที่สุดจะมีดวงบุญ โตกว่าคนอื่น มากกว่าทุกคนในประเทศ ถ้าจะรวยที่สุดในโลกก็จะมีดวงบุญโต ดวงบุญที่มีทรัพย์เนี่ยโตกว่าทุกๆคนในโลก อย่างนี้แหละในยุคนั้นก็จะมีดวงบุญของพระเจ้าจักรพรรดิดวงใหญ่ ใสปิ้งทีเดียวแหละ ทำบุญเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแหละ จึงจะได้บุญ จะไปยึดอำนาจปฏิวัติแรงต่างปฏิรูปปฏิเลิศอะไรนี่ เป็นไม่ได้ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะจ๊ะ